สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนาวันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมตามไปชมครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้ คือเหรียญหลวงปู่วรพรตวิธานปีสองห้าสามแปด รุ่นเหยียบรถกระดก เดี๋ยวไปชมลักษณะของเหรียญด้านหน้ากัน ด้านหน้าจะเป็นรูปรถบัส สมัยเก่า มองเข้าไปด้านหน้ารถจะมีพลขับแล้วก็มีรูปผู้หญิงนั่งคู่ ท้ายรถ จะประทับรูปองค์หลวงปู่ กำลังก้าวขึ้นรถ นี่นะครับผู้ชมลักษณะของเหรียญด้านหลัง บนเหรียญจะจารึกรุ่นเหยียบรถกระดก ตรงกลางจะเป็นรูปอักขระยันต์ ล่างลงมาอายุเก้าสิบ ด้านข้างวัดจุมพลอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น หนึ่งทคสามแปด เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสำคัญของพระเกจิแห่งภาคอีสาน ที่มีความเข้มขลังและก็มีพุทธคุณในตัว วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ